กำหนดการ EX ตัวที่ สี่ ที่จะเข้าเข้ามาแล้วนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวเราบอกก่อนว่ามาเมื่อไหร่วันไหน อันนี้คือชี้เป้าแล้วนะ เป็นกำหนดแบบชัวร์ๆแล้วนะ คือวันที่ ยี่สิบหก เดือน ห้า นั่นเองครับ หรือหลังจากนี้อีก หนึ่ง เดือน ตัวละครตัวที่ สี่ จะมาแล้วนะ เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยอะไรบ้างสำหรับสำหรับเอ่อคลิปนี้หลักๆจะคุยอยู่ สอง เรื่องคือ หนึ่ง เพชรกับ สอง เทรดที่มันน่าจะเป็นนะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน ในส่วนของเพชรก่อน คือว่าเพชรเนี่ยจากที่ดูคือหากตัวมันการันตีอยู่ สองพันห้าร้อย ย้ำอีกทีนะ ถ้าใครมีเพชร หนึ่งพัน เท่าผม คุณน่าจะการันตีทันในตอนที่ก่อนตู้จะออก แต่วงเล็บสุ่มไม่สุ่มอีกหนึ่งเรื่อง เคลียร์นะ แต่ถ้าใครมีเพชรต่ำกว่าผม หมายความว่าคุณอาจจะต้องเติมบัตรแดงสองใบ เพราะหนึ่งใบมันตกอยู่ที่ประมาณห้าร้อยเพชรนั่นเอง เคลียร์ในสองเพชรนะ ใครตรงนี้เพชรศูนย์เลยนะวันนี้บัตรแดงสองใบ แต่ถ้าใครมีเพชรเท่าผม คุณจะได้การันตีก่อนตู้จะออก ก็คือประมาณสักช่วงสิ้นเดือนหก อ่า ถ้ามันการันตี สองพันห้าร้อย นะ แต่ถ้าการันตี สามพัน บัตรแดงใบหนึ่งเตรียมตัวได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครตามผมสูตรผมคือผมจะไม่สุ่มตัวที่สี่นะ ข้ามแน่นอน เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย เพชรมันจะไม่พอตัวที่ห้ากับหก เพราะว่าผมสุ่มทีจะเอาสี่เด้งแบบสามเด้งสี่เด้งอ่ะ เออ แต่ว่าตรงนี้เพชรต้องมี สี่พัน ก่อน ถ้าไม่ถึงมันจะไม่ได้ตามนั้น อันนี้คือเคลียร์กันนะ ส่วนตัวผมสุ่ม เอ้ย ข้ามอยู่แล้ว ถ้ามันเก่งยังไงก็ คือมัน <laughs> คือเพชร คือกูสายฟรีไง <laughs> มันเลยไม่มีทางเลือกอ่ะ โอเคนะอันดับต่อมาเดี๋ยวเราจะมาคุยในส่วนของเทรด ให้เข้าใจก่อนว่าอย่างตอนนี้ อันนี้ให้เข้าใจกันก่อนนะ รอบนี้ไอตัวเลโออ่ะมันคือไฮไลท์ ซึ่งมันเป็นในส่วนของตัวละครเทลโบ และผมอยากคุยว่าไอเทรดตรงนี้ โอกาสไม่ได้รับความเสียหายตรงนี้ เรียกว่ามีสิทธิ์สูงละกันที่มันจะไปอยู่ในตัวคิสรุ อันนี้บอกสูงเลยนะ และเทรดนี้ย้ำให้ดี ยังไม่เคยอยู่ใน EX ตัวไหนมาก่อน ถ้าอยู่มันจะเก่งแบบก้าวกระโดด โอเคยัง ทีเนี้ยมันยังไม่มี คือรอดตัว แล้วผมบอกว่าไอเทรดเนี้ยยังไม่มีกับสายหมัดและวิ่งนะ ฟังให้ดี แค่โล ถ้ามันอยู่กับวิ่งหรือหมัด งานงอกกูบอกเลย คือเทรดนี้นะ แค่เทรดนี้นะ แต่ว่าเนื่องจาก legend มาตอนนี้ผมเลยโอเคดีมากที่มันเป็น legend เพราะถ้า legend ไม่มามีสิทธิ์สูงที่ EX มันจะมา แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ใส่ใน EX ก็ได้ อาจจะใส่ครับ แต่อาจจะปีนี้ตัวที่สี่เลยไหม หรือว่าปีหน้า แต่ว่าจากที่ดูน่าจะภายในปีหน้าน่าจะมีเทรดเนี้ยเข้ามาในตัว EX เชื่อว่าแบบนั้น ส่วนตัวเชื่อแบบนั้น ที่เหลือก็เดี๋ยวไปลุ้นอีกทีแล้วกัน อันนี้คือเทรดที่คาดว่าน่ากลัว อ่า คาดว่ามีสิทธิ์ว่าอาจจะใส่ด้วย <laughs> โอเค ต่อมาครับ อันนี้ผมมองถึงเทรดตัวละคร skill ที่มันจะเป็นไปได้นะ ตัวนี้เลย ทำไม Pacifista เอา patch ปัจจุบันเนี่ย ใครมีก็เล่นได้ อืม ยังเล่นได้อยู่เลย ทำไม หลักๆมันอยู่ที่ตรงนี้ โจมตีครั้งที่สามคือซัดปิว อ่ะ ทีนี้เราฟังดีๆนะ ทุกครั้งที่ซัดปิว เห็นไหม เมื่อซัดปิว ชิว เด้ง เข้าใจตรงนี้ยัง มันจะเด้ง มันเลยโหดก็ตรงนี้แหละ แล้วก็ skill ของแม่งส่วนใหญ่คือทะลุสิ่งกีดขวางด้วยครับ ทั้งหมดเลยมันเลยน่ากลัวตรงนี้ แต่เนื่องจาก Pacifista เนี่ยเอ่อ cooldown มันยังนาน พอมันนานเนี่ยมันก็เลยแบบอ่ะก็ก็คือมันนานนะเนาะแต่ skill หนึ่งแค่ยี่สิบสามวิอันนี้ไวไม่เกินยี่สิบวิใช้หนึ่งทีก็ถือว่าเร็วพอสมควรเลยแหละ เอาล่ะทีนี้เรากลับมาในส่วนของกราฟบ้างอ่ากราฟเนี่ยมันก็มีเพิ่มชิวเหมือนกันเห็นไหมเห็นไหมมีเพิ่มชิวเหมือนกันก็แบบล้มได้อะไรได้คือมันก็คือง่ายเหมือนกัน อันเนี้ยกราฟก็ง่ายเหมือนกันนะ ผมเลยอยากให้เข้าใจว่าไม่ใช่แค่ตัว Pacifista เออแต่กราฟมันก็มา ซึ่งผมมองว่าไอ้ Pacifista เนี่ยมันมาใส่ในกราฟ ส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนะเออดังนั้นเนี่ยในรอบหน้าที่มีสิทธิ์สูงเลยนะ ผมชี้เป้าเลยนะกาลูกาล่าทำไมมองงั้นหรอ เพราะผมมองว่าเอ่อแนวนี้แนวนี้นี่เนี่ยนะนะกาลูกาล่ากูไปไหนวะโอเคกาลูกาล่าไอแนวนี้นะที่คิดเองนะไม่รู้ว่าอาจจะไม่มาก็ได้ไอพวกแบบหมุนลูกตุ้มอยู่อ่ะอย่างเงี้ยเออแล้วแบบไม่ตายอ่ะเลือดเหลือเลือดเหลือหนึ่งตลอดเวลาใครตีแม่งก็ไม่ตายอ่ะแต่อย่าให้มันหมุนนะหมุนทีเลือดเต็มอ่ะอันเนี้ยยังไม่มีนะแนวนี้แนวนี้ก็ยังไม่มีนะแต่ถ้ามีอ่ะโหดชิบหายเลยเพราะว่ากาลูกาล่าที่มันเล่นได้เพราะอะไร skill นี้อ่ะถ้าไม่มีมันมันก็เล่นไม่ได้นะยังไม่รวมอีกถึงในส่วนของตัวละครแนวหายตัวก็พวกไอ้พวกซันจิอ่ะเออแนวหายตัวเก่งๆยังไม่มีนะชัดปะคือยังไม่มีนะเว้ยเออแนวหายตัวก็ไม่มีเอ้ยจะบอกไม่มีก็ไม่ใช่มันมันเป็นหมัดอ่ะเออมันเป็นหมัดที่อยู่ในชิริวอ่ะนั่นแหละแต่ยังไม่ได้อยู่ใน อี เอ็กซ์ ไงต้องการที่จะสื่อแบบนี้ชัดยังชัดยังดังนั้นเนี่ยไอ trait ไหนก็ตามที่มันผมจะบอกว่านอกเหนือจากนี้เลยมันอาจจะมี trait ที่ผมนึกไม่ถึงอีกก็ได้คือ trait อะไรก็ตามที่มันยังไม่อยู่ใน อี เอ็กซ์ ผมว่าเชื่อว่ามันน่าจะใส่ในรอบนี้แหละอย่างใดอย่างหนึ่งมาแน่อาจจะเป็นอะไรก็ตามที่เราคิดไม่ถึงอ่ะแล้วก็หลังๆเนี่ยให้เข้าใจกันว่าตัวเกมอ่ะมันเริ่มออกแบบมาเพื่อให้มีอะไรบางอย่างที่อยู่ในธงดังนั้นตัวแบบอะไรที่อยู่ในในธงอ่ะเออแบบไอ้นี่วิ่งไปชักใยได้เลยหรือว่าคุซัน skill สองมี ice wall อยู่ที่ธงอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าน่าจะมีตัวละครที่สามารถลบสถานะนั้นออกได้เชื่อว่าน่าจะมีมีแน่ๆเพราะว่าในส่วนของตัวอิจิมันก็เริ่มมาแล้วนะครับก็เลยมองว่าอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งกันแล้วกันก็ถือว่าแค่มาบอกเป็นแบบจุดๆแล้วกันว่าเออมันน่าจะแบบประมาณนี้ไหมเป็นการคาดการณ์แล้วกันนะแต่ให้เชื่ออย่างหนึ่งว่าตัวละครตัวที่สี่มาคือโหดแน่ส่วนตัวเชื่อว่าโหดแต่ไม่ถ้าไม่โหดห้ากับหกมึงก็โหดอยู่ดีอ่ะยังไงรอบนี้ผมอยากแจ้งว่าตัวสุดท้ายอ่ะพยายามอย่าอย่าพลาดแล้วกันเพราะว่าส่วนใหญ่ตัวปิดตัวที่หกแม่งเล่นได้ยาวเสมอย้ำเสมอนะเช่นอย่างตัวละครแชง ตอนนี้ก็เล่นได้อยู่เลย หรือว่าอย่างตัวละครนิกะบางคนอาจจะมองว่าแม่งกากจนเล่นไม่ได้ แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันก็เล่นได้นะ มันไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้น ถ้าเราเทียบกับโล่หลายๆตัวที่มีนะ แพทปัจจุบันนะนะ ไอเนี้ยมันก็ยังเล่นได้อยู่ดี ใช่ มันอาจจะไม่ได้ดีสุดหรอก สู้คูซันคงไม่ได้เนาะ แต่มันก็ยังเก่งอยู่ดีอะในส่วนของมันอะส่วนตัวผมก็มองงั้นอยู่ดี โอเค ก็เป็นประมาณนี้แล้วกัน ถือว่ามาชี้แจงให้เข้าใจนะว่าเตรียมตัวรับแรงกระแทกนะครับ ส่วนใครที่เพชรไม่พอแนะนำว่าตอนนี้ให้รีบดองเลย เพราะว่าถ้าตอนนี้คุณเพชรศูนย์ไปถึงตัวที่หกคุณน่าจะทันอยู่หนึ่งตัว ตัวหกสุดท้ายนะแบบจนแบบตู้ออกอะทันอยู่ แต่ตัวที่สี่อะข้ามเลยไม่ต้องพูดเยอะ ส่วนใครมีเพชรเท่าผมก็ยินดีด้วยนะ ตัวสุดท้ายคุณกับผมก็น่าจะได้พร้อมกัน สี่พัน เพชรอะได้แบบได้แน่ๆ ส่วนถ้าใครเพชรศูนย์ก็น่าจะได้แบบหลัก สามพัน อะไรเงี้ย ส่วนที่เหลือก็อยู่แค่ว่าตัวที่ห้าเป็นตัวอะไร แล้วก็สุ่มหรือไม่สุ่มก็เดี๋ยวดูอีกที เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ